สวัสดีครับพบกับผมชัยนะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาชมนะครับรถ Fortuner นะครับ TRD Sport นะครับ 3.0 นะขับ 4 ปี 13.14 ครับมาดูสภาพรถที่เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยท่านใดที่กำลังมองหาเจ็ดที่นั่งสวยๆ และกิ๊บๆนะครับ มาดูนะครับรอบๆคันนะครับล้อแม็กให้มาแล้วนะครับ มาดูเลยนะครับ นี่คือสภาพเรือนริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ TRD Sport นะครับ มาดูภายในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับสภาพที่ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับเพิ่งมาหมาดๆเลยพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ขับ4นะครับ ชัดเจนนะครับเกียร์ออโต้นะครับสบายๆครับปรับสภาพรถก่อนออกผมบอกให้เดี๋ยวปรับให้สวยๆเลยนะครับ และนี่ก็คือ Fortuner TRD Sport นะครับ ปี 13.14 ตอบโจทย์ทุกคนที่อยากได้รถสวยๆ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ ปิ๊งแน่นอนครับ อยากได้รถสวยติดต่อชัยครับ 096 262 4862 ครับ สวัสดีครับ